ช่วยตามฟ้าใสมาพบผมที่ห้องหน่อย เชิญ เชิญนั่ง
วันนี้จะให้ไปส่งเอกสารที่แผนกไหนดีนะคะ
ไม่ต้องส่งแล้ว ฉันจะให้เธอทำงานจริงๆที่เป็นงานของแผนกสักที
จะให้ฉันทำอะไรเหรอคะ
งานเรามันเป็นงานสิ่งทอนะ ฉันก็เลยอยากจะให้เธอเนี่ยกลับไปที่บ้าน ไปเอาพันไหมกลับมาให้แผนกวิจัยเขา
แต่แผนกวิจัยเขาก็มีพันธุ์ใหม่ของบ้านฉันอยู่แล้วนี่คะจะกลับไปเอาอีกทำไมอะคะ
ไม่รู้เรื่องรู้ราวแบบนี้ เธออย่าไปบอกใครเขานะว่าเธอจบจากที่ไหน เดี๋ยวสถาบันก็จะเสียชื่อ เธอไม่รู้หรือยังไงว่าไหมที่เลี้ยงตามธรรมชาติกับไหมที่เลี้ยงในห้องวิจัยเนี่ย ลักษณะของเส้นไหมที่ได้อาจจะแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นแล้ว ฉันถึงสั่งให้เธอกลับไปที่บ้าน ไปเอาเส้นไหมธรรมชาติกลับมาให้แผนกวิจัยเขา
พอจะทราบอยู่บ้างแล้วค่ะ แต่เห็นว่าบริษัทมีเลี้ยงทั้งในห้องวิจัยแล้วก็เลี้ยงทั้งในโรงเลี้ยงด้วยก็เลยแปลกใจนิดหน่อยว่า กลับไปเอามาทำไม
คำอธิบายของฉันเนี่ย คงจะทำให้เธอหายแปลกใจแล้วนะ
ค่ะ จะให้ไปเอาเมื่อไหร่ดีคะ
เดี๋ยวนี้
ฮะเดี๋ยวนี้
ใช่ เชิญ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คุณนอนโทรตามผมมาคุณได้ตารางงานเดือนนี้ของพ่อคุณแล้วเหรอครับ เออทำไมครับลืมเหรอครับ
ไม่ได้ลืมหรอกค่ะ
ถ้างั้นผมขอดูหน่อยนะครับ
อืม ของดีเนี่ยไม่ได้มาง่ายๆหรอกนะคะ ถ้าพี่วิทย์อยากได้พี่วิทย์ก็ต้องพาออนไปเที่ยวทะเลก่อนค่ะโอ้ทะเลแสนงามแสนงามแสนงามฟ้าสีครามสดใสสดใส สดใสมองเห็นเรือใบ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 แล่นอยู่ในทะเลทะเล คือ ออนลืมตัวนะคะเออ ถ้าพี่วิทย์อยากได้ก็ต้องพาออนไปเที่ยวทะเลก่อนนะคะ
อืมได้สิครับ
นะคะนะคะ
อืม เออเดี๋ยว คุณรอผมตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมขึ้นไปเก็บเสื้อผ้าก่อน
ได้ค่ะ
อ้าวนี่ คุณจะไปไหนเนี่ย
ฉันจะกลับบ้าน
ผมไม่ให้กลับผมไม่ให้คุณไปไหนทั้งนั้นน่ะ
นี่เกิดอะไรขึ้นนะคะ
เออ เดี๋ยวฉันจะไปทำงานที่กรุงเทพอะค่ะเดี๋ยวคุณทนคิดถึงฉันสักสองสามวันนะคะแล้วเดี๋ยวฉันจะรีบกลับมานะ
ถึงกันแล้วไปแล้วนี่คุณจะไปยังไงอ่ะ
ก็
ไปกับฉันเองอ่ะ พอดีเจ้าเทพให้คุณฟ้าไปเอาพันธุ์ไหมที่บ้าน ส่วนฉันจะไปดูที่แถวนั้นพอดีเลยชวนคุณฟ้าเข้าไปด้วยจะได้ไม่ลำบาก
ถ้างั้นเดี๋ยวผมขับรถไปให้แล้วกัน
เออไม่ไม่ ได้ยังไงล่ะคะพี่วิทย์คะก็พี่วิทย์บอกว่าจะพาออมไปทะเลนี่คะแล้วที่กลับมาบ้านก็จะมาจากกระเป๋าไม่ใช่เหรอคะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะยังไงฉันก็ต้องไปกับคุณภพอยู่แล้วคุณภพก็ขับรถไปคนเดียว คุณก็ไปเที่ยวกับคุณน้องออนให้มันสนุกก็แล้วกันนะคะ ไปนะคะ
จะดีกว่านั้นจะหวานกว่านี้สักหน่อย
มันเรื่องของคอยจะกร่อยจะเค็มจะหวาน
แบบนี้เขาเรียกไม่มีน้ำตา
กะคอยบ่แม่นของหวานสิเติมน้ำตาลเฮ็ดหยัง